ต้นเดือนกรกฎาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศอินเดียมีมากกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น ราย สถานการณ์ย่ำแย่ลง โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนแออัดยากจน หน่วยงานสังคมสงเคราะห์ใกล้ฝั่งตะวันออกแห่งคาทอลิก CNEWA ที่มีที่ตั้งสำนักงานในนิวยอร์ก จึงเริ่มงานในอินเดีย ดำเนินโครงการด้านมนุษยธรรมและงานอภิบาลต่างๆ ร่วมมือกับพระศาสนจักรท้องถิ่น เอ็ม แอล โทมัส ผู้อำนวยการ CNEWA ผู้รับผิดชอบพื้นที่เขตอินเดียกล่าวว่า ผมชื่นชมพระสังฆราชมาล
Bishop Mar Barnabas,
บานาบัส ผู้ดูแลเขตปกครองเมือง
the Malankara Catholic Bishop in Delhi.
กูกาออนที่แจกจ่ายอาหารให้กับผู้คนบนท้องถนน
Personally,
และในสลัมของเดลี
he is distributing food packets
พระคุณเจ้าเป็นผู้เผยแพร่ที่แท้จริง
in the streets and slums of Delhi.
ไม่ใช่เฉพาะในช่วงโรคระบาด
He is a real missionary,
พระคุณเจ้าเข้าถึงจิตวิญญาณของคน ยากจน
not only in pandemic.
และเข้าถึงภารกิจของพระ ศาสนจักร
He knows the souls of the poor and the mission of the church.
พระสังฆราชมาบานาบัส ผู้ดูแลเขตปกครองเมืองกูกาออน กรุงเดลี กล่าวว่า
No religion or political parties are interested in these people.
ไม่มีองค์กรศาสนา ห รือส่วนการปกครองใดสนใจคนกลุ่ม นี้
People are eagerly waiting for a savior
พวกเขารอ คอยใครสักคน ที่จะช่วยเหลือ
who will redeem them.
และไถ่กู้พวกเขา
The challenge is to go to such places
ความ ท้าทายก็คือ การเข้าถึงพื้นที่นี้
and identify with them,
และได้รู้จักพวกเขา แต่ละคน
live with them, and tell them
อยู่กับพวกเขา
that there is a Lord who cares for them.
บอกพวกเขา ว่า พระเจ้าใส่ใจพวกเขา พระสังฆราชอธิบายว่ามีภารกิจใน สิบสาม รัฐ นอกจากความจำเป็นเร่งด่วนด้านสาธารณสุข ด้วยความช่วยเหลือของ CNEWA ยังมีการแจกจ่ายอาหารและของใช้จำเป็น แก่ผู้คนทั่วไปตามท้องถนน และประชากรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ยากจะเข้าถึงด้วย คุณจะพบ ว่าพระสงฆ์คาทอลิกนับร้อย
You will find hundreds of
นักบวชหญิง
Catholic priests,
และพระสังฆราช
religious sisters,
ออกมาช่วยเหลือคนจน
and bishops
ไม่มีเรื่องศาสนาหรือการแบ่งชนชั้นวรรณะ
come out in solidarity with the poor.
โรคระบาด ทำให้เราต้องเว้นระยะห่างกัน
There is no religion, caste or creed.
และต้องการความปลอดภัย
The pandemic brought out
แต่มันก็ไม่สามารถเอาชนะความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้
a need for physical distancing, for safety,
เอ็ม แอลโทมัส
but
ผู้อำนวยการ ซี เอ็น อีดับเบิลยู
it cannot defeat the sense of charity.
เอกล่าว ซี เอ็น อีดับเบิลยู เอ เตรียม การที่จะให้ความช่วยเหลือ
The C N E W A hopes to further augment the aid it has been providing to those in the peripheries before and during the pandemic.
เพิ่มเติมแก่ผู้คนในชุมชนแออัด เป็นอันดับแรก ระหว่างที่ ไวรัสยังคงระบาด และจะขอความ
In addition to India, the organization holds a presence in Eastern Europe,
ช่วยเหลือเพิ่มเติม จากองค์กรที่ตั้งอยู่ ในยุโรป ตะวันออก
the Middle East, and Northeast Africa.
ตะวันออกกลาง และตะวันออกเฉียงเหนือของแอฟริกาด้วย